ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นักข่าว
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับหนึ่งโอ้ย
ไหนทำไง อ๋อ
โอเค
เดียว
ครับแล้ว
ง่วงแล้ว
วันนี้
เอาแม่มาขอบคุณแม่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ๆขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
มาเปิดผลิตภัณฑ์หยิบมาดูพีเจกับแม่
ครับ
เออไปไปไป
ชู วันนี้
อ่ะ
จุ๋ยแบบ
เอาแม่ไปจุด
สวัสดีครับไม่
นาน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  สวัสดีค่ะ
ใจลืนใจลืน
อ่ะพูดเสียงดังๆสวัสดีครับ
อันนี้ใหม่ใช่
ใช่อันนี้ใหม่พี่ๆนักข่าวนี่ไงพี่ๆนักข่าวเต็มเลย
อันนี้ใหม่
เอาเลยเนาะ
ระวังไม้พี่เขาพังนะลูกหนูอย่าไปทำให้ล้มนะ
อ่ะ พี่เตียวเลยไหมเตียวไหม
อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยผลิตภัณฑ์เลยค่ะ
เริ่มเลย
ได้
วันนี้เปิดธุรกิจเป็นไงบ้างคะ ใครทำหน้าที่อะไรบ้างคะใครเจ้าของใครพรีเซนเตอร์
ทำแบบ หลายหลายหน้าที่มากเลยนะคะจริงๆแล้วจริงๆ ทำหน้าที่บริหารด้วยนะคือคุณพุทธด้วยเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องทำเป็นพิธีกรด้วยค่ะสำหรับงานนี้นะคะ
ครับใช่ใหม่ลูก
ธุรกิจในครัวเรือนเราก็จะต้องประหยัดงบให้ถึงที่สุด
ค่ะพีเจรับบทประธานเหรอคะหรือไงเอ่ย
ค่ะ
ครับ
จริงๆเขาก็รับบทประธานมานานแล้วเหมือนกันนะคะพี่แจ๊คค่ะ
สัมภาษณ์น้องพีเจด้วยไหมคะเป็นไงบ้างคะลูก
ไปไหนแล้วครับ
น้องพีเจ วันนี้เป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะลูก
สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับ
สนุก อ่ะตอบเสียงดังตอบเสียงดังฟังชัดอย่า
สนุกไหมครับ
อันนี้ไมค์ของพี่แจ็คกะลีนครับไมค์จากพี่ๆ
อันนี้คือไม่
มันสีเขียวค่ะ
ไทยรัฐครับ
ให้น้องพี่เจแนะนำตัวครับแนะนำ
ระวังแล้ว
อ่ะ
ตัว
อันไหนแนะนำตัวหน่อย
นุ่ม
น้องชื่ออะไร
สิ
ๆน้องชื่ออะไร
คะ
ชื่อเจเจ
เจเจ
ป๊าป๊าน้องชื่ออะไรครับ
อ่า
เอา
ไม่ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะ
เอาล่ะ
ป๊าป๊าน้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อยกมือไหว้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาพูดเสียงดัง
สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ
น่ะความซนความ
ชอบใหม่มาก
อ่ะ
ซน
ครับมา
คุณแม่ขายของก่อนเลยความเลิศยังไงบ้างผลิตภัณฑ์ตัวนี้
คือจริงๆแล้วอ่ะครั้งนี้ค่ะเป็นการที่แบรนด์ของจุ๋ยก็คือ vivskin นะคะร่วมมือกับ Skin X ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่มีคุณหมอนะคะจากโรงพยาบาลชั้นนำนะคะ จากทั้งโรงพยาบาลสมิติเวชแล้วก็ทั่วประเทศเลยนะคะดังนั้นอ่ะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางผิวหนังเนี่ยร่วมกันคิดค้นขึ้นมานะคะเป็น vivskin X นะคะ Derma Skin Barrier Soothing Cream ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นครีมที่ช่วยในเรื่องของการเสริมเกราะป้องกันผิวนะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เป็นครีมที่สำหรับผิวบอบบางด้วยดังนั้นผิวบอบบางแพ้ง่ายเนี่ยอยากให้ลองเปิดใจใช้นี้แล้วก็ของเราราคาแบบไม่แพงอยู่แล้วเราทำมาเพื่อให้แบบทุกคนใช้ได้อะไรเงี้ย
ครับ
คือทุกสภาพผิว
ใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิง
ทุกสภาพผิวนะคะแล้วก็ทุกวัยทุกเพศนะคะเพราะว่าเราแบบเน้นแบบทุก generation นะคะแล้วก็อย่างคุณแม่ท้องแบบนี้ค่ะก็สามารถใช้ได้
ชายหนุ่มก็ใช้ได้คุณพ่อก็ใช้ได้
ครับ
คุณพ่อก็ใช้ได้นะคะ
ตอนนี้สงสารไมค์พี่ไทยรัฐมากนะฮะโดนลูก
ไม่
ใช่
หยุ่มไปแล้ว
หยุมหยุมแล้วหยุมอีก
เป็นไร มันสีมันหลอกล่อ
ครับ คือเหมาะกับคนทุกเจนเลยครับแล้วก็เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วยนะฮะผู้ชายก็ใช้ได้ด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่าผิวเราไม่แข็งแรง
ใช่ค่ะ
skin barrier ไม่แข็งแรงเนี่ยผิวข้างในมันก็จะถูกทำลายได้ง่ายมาก แต่ถ้าผิวของเราข้างนอกเนี่ยที่เป็น skin barrier แข็งแรงนะครับ แน่นอนว่าข้างในเขาก็จะแบบว่าดีมากๆ
ค่ะจึงเกิดความร่วมมือนี้มาใช่ค่ะอันนี้ใหม่
ค่ะซื้อกันได้ที่ไหนคะอุดหนุนกันยังไง
เจเจจะร้องเพลงอะครับ
ซึ่ง จะร้องเพลงเหรอ
เจเจจะร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรลูก
ร้องเพลงอะไรครับ
โอมาเถิดนะ
เออเออเออ
กะไรแม่มา
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อแม่ขายของก่อนลูก
โอเค
ยังไงนะซื้อขายยังไงคะ
ซื้อขายกันได้ยังไงบ้าง
ซื้อได้ที่จริงๆหลายช่องทางเลยนะคะของ
ค่ะ
vivskin นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ Facebook TikTok นะคะหรือว่า Line แอดนะคะแล้วก็ทาง Skin X ด้วยและอาจจะมีวางจำหน่ายนะคะที่โรงพยาบาลสมิติเวชในหลายๆสาขาด้วยค่ะ
ซื้อได้หมดเลยแต่ว่าคุณแม่แข็งขันมากจะคลอดแล้วก็ยังมาเปิดผลิตภัณฑ์อยู่เลย
ครับผม
ใช่ค่ะก็คือ8 เดือนกว่าแล้วค่ะพี่แจ๊คก็คือท้องนี้คือทำงานยันคลอดจริงๆ
ถือไม้นู่นถือไม้นู่นไม้นู่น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 
ลูก ขอโทษทีฮะลูกจะเปิดคอนเสิร์ตแล้วฮะ
อ๋อไม่
ไม่ไม่
มาช่วย
สอง
เลย
ถือไว้ลูก เราต้อง tie-in นะเราต้องช่วยกันขายของนะลูกนะ
นิ่งๆไว้ไทยอินอ่ะหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงให้พี่ๆฟังหน่อย
ว้าย
โอเคได้ไหม
อ่ะ
อะไรอะไร
แล้วต่อ
คือก็คือว่า
ทำให้คุณแม่แข็งแรงขนาดนี้ถึงแบบว่านี่8
ใช่
เดือนจะ9แล้วแม่
ใช่จะก้าวแล้วใกล้แล้วอะค่ะไม่แบบไม่เกิน4
โอ้
วีคถือว่านะไม่เกิน4 วีค
อะไรทำให้เราแข็งแกร่งแล้วก็ ทำงานได้เยอะขนาดนี้
เงิน
โอเค
<laughs>
อย่างเดียวเลย
ต้องทำงานค่ะ
เงินแล้วก็เราอยากให้มีผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับคนทุกเจนเนี่ยได้ใช้กันด้วยเพราะว่าพอวันหนึ่งที่เราอายุเยอะขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าปัญหาผิวอ่ะมันค่อยๆส่งผลมาตามอายุซึ่งเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแลผิวกันตั้งแต่ยังเป็น
ลูก
Gen Z ยังเป็นวัยรุ่นกันอยู่ใช่ครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูแลดีตั้งแต่ตอนที่แบบเรายังวัยรุ่นอยู่อ่ะพอเราอายุเยอะขึ้นอ่ะผิวเราก็จะได้ไม่ไปก่อนวัยด้วย
คุณพ่อเข้าสาระคุณแม่เข้าตลกไปซะแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะคะจริงๆแล้วอ่ะก็คือมันเป็นงานใหญ่ของบริษัทค่ะตอนนี้แล้วก็เหมือนเราอ่ะคิดค้นแล้วก็เหมือนร่วมกันพัฒนาสูตรนี้มาเป็นปีกว่าๆแล้ว
เจเจจะร้องเพลงเหรอลูก นี่ไงนี่ถือไมค์ร้องเพลง เจเจจะร้องเพลง
เจเจ
น้องจะร้องเพลงใช่ไหม
คิดค้นมาเป็นปีกว่าๆแล้วค่ะเลยเหมือนแบบมันมา ประจวบเหมาะที่จังหวะนี้พอดีแล้วก็จริงๆเราจุ๋ยท้องเนี่ยจุ๋ยทำงานมาตลอดก็เลยคิดว่ามันก็เลยเริ่มชินว่าแบบเราทำงานมาตลอดอะไรเงี้ย
จริงๆท้องนี้ใหญ่กว่าเดิมไหมอะ
ใช่กว่าเดิมค่ะพี่
ใช่ไหม
มันดูใหญ่กว่าเดิมลูกคนเดียวไม่ต้องแฝดนะ
ตี ลูกคนเดียวแต่ว่าพอท้องสองใครๆก็จะบอกว่ามันจะมีความแบบขยายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
แต่ท้องนี้แม่สวยนะพี่
ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าได้ลูกสาวแล้วแม่จะสวย
จริงเหรอ
ใช่ซึ่งนี่ถ้าดูถ้าตัดแค่ช่วงนี้ไม่รู้เลยนะว่าท้องเพราะว่าหน้าเหมือนเดิม
เวอร์ มันหน้าก็เริ่มบวมๆแล้ว
มา มีน้องสวยไหม
สวย
สวยมากไหมครับ สวยมากไหม
สวยมากไหม
โอ้โห
โอ้ย
อ่ะคุณพ่อเตรียมตัวเป็นคุณพ่อลูกสองไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็เนี่ยฮะตอนนี้ก็ช่วยเขาเลี้ยงคนนี้อยู่นะครับตอนนี้คนนี้ก็เริ่มแบบว่าวิ่งเร็วขึ้นแล้วเดี๋ยวพอคนนี้ออกมาก็ต้องช่วยกันอีกนะครับก็
เออ
มีความสุขมากพี่แจ็คครับ
อ่ะ บอกพี่เจว่าไงบ้างคะว่าเอ้ยน้องสาวจะมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่น้องนะ เบบีมาแล้วนะ
พีเจน้องชื่ออะไรครับ
น้องชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อน้องชื่ออะไรครับ อ๋อทีเจจะแย่งป๊าป๊า น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรลูก
อ๋อ
น้องถือแต่ว่าน้องห้ามเอาไมค์ใกล้ปากโอเคไหมครับ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
อ่ะน้อง
นะฮะ
วันนี้คือน้องพีเจจะมาโต้ข่าวค่ะคือมีกระแสข่าวลือว่าน้องอายุ3 ขวบเรื่องจริงเป็นไงคะคุณพ่อคุณแม่
เออ เด็กยักษ์
ตอนนี้คือขวบ11 เดือนค่ะ
เออ
กำลังเป็นตัวของตัวเองมากติดป๊าป๊ามากนะคะแล้วถ้าเกิดป๊าป๊าเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็จะสู้รบปรบมือกับป๊าป๊าแต่กับแม่เขาจะไม่ค่อย
ค่ะ ไม่กล้าหรือยังไง
เขาไม่คือแบบเขาไม่อยู่กับแม่เขาจะไม่อะไรเลยอะแต่ถ้าอยู่กับป๊าป๊าเนี่ยก็จะแบบเรียกร้องอะไรเป็นพิเศษ
ครับ ไหนเวลาหมามีดุหมามีทำหน้าไงครับ อ๋ออย่างนี้หรอ
อย่างนี้เหรอ
แล้วหมามีดุว่าไง no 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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
no no เหรอ
อ่าฮะ
แล้วโดน ด้วย
no no ด้วย
แล้วน้องปล่อยพลังใส่หมามียังไง ยา
อย่า
อย่า
ไหนปล่อยพลังใส่พี่นักข่าวดิปล่อยพลัง
ปากห้ามญาติอย่า
อย่า
ยาทางนู้นปล่อยพลังทางนู้นด้วย
เหรอ นี่เหรอ
ยา
โอ้
แต่ว่าพี่ๆชาวเน็ตจะบอกว่าน้องแบบโตไวฉลาดเหมือนแบบ 3 ขวบ
ใช่ คือจริงๆถ้าเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาจะพูดเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวมากๆแต่ตอนนี้เหมือนแบบคนเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่าอาจจะพูดไม่ได้พูดเยอะเหมือนตอนอยู่กับเราแต่ตอนอยู่กับเราเนี่ยพูดเป็นเรื่องเป็นราวรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา Amazing ไหมคะลูกเราแบบอุ้ยโตไวจัง
ใช่ไหม
ก็ Amazing แล้วก็รู้สึกว่า ใจหายว่าเขาโตเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเอ้ยบางอย่างแบบ เหมือนเราต้องระวังมากๆเลยนะเพราะบางอย่างมันเหมือนแบบไม่ได้สอนไม่ได้อะไรแต่จำแบบคนอื่นๆจำสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยมาพูดอะไรเงี้ยแล้วคือเขาเป็นคนที่เหมือนพูดเริ่มพูดเร็วด้วยดังนั้นอ่ะในการจำอะไรพวกเนี้ยมันจะเร็วมากแล้วก็คนรอบข้างก็ต้องระวังในการเลี้ยงดูอะไรเงี้ย
อ่า
ยังตกใจไหมหลายคนบอกว่า3 ขวบทุกอย่างมันโตไวทั้งอายุทั้งความคิดเนี่ยเราอยากจะบอกชาวเน็ตยังไงคุณจุ๋ย
แม่ชาวเน็ต
ยังไม่ถึงเนาะ
ยังไม่ถึงค่ะขวบ11
อันนี้ไม่ได้อันนี้ของพี่เขา
เดือนแต่ลูกค้าเริ่มแบบสินค้าเด็ก5 ขวบอะไรเงี้ยเริ่มมาแล้วอะจริงๆบอกว่าเออลูกยังไม่ถึงก็บอกรอแป๊บนึงได้ไหมคะ
โอ้โห เออ
รอนานไปเนาะมันเนี่ยเพิ่งแบบ1 ขวบ 11 เดือน
อย่างพอตอนนี้เป็นตัวของตัวเองเราต้องปรับตัวตามลูกยังไงเรื่อง
คือจริงๆก็ปรึกษาคุณหมอนะคะแล้วก็อ่านตามบทความต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องกับจิตวิทยาเด็กในการเลี้ยงดูเขาด้วยแล้วเราก็ต้องมาดูลูกเราคือมันการเลี้ยงลูกเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จว่าเนี่ยมันเป็นแบบต้องเลี้ยงพีเจแบบนี้แบบนี้นะไม่เราต้องดูไปกับเขานี่แหละแล้วสมมุติว่าเขาอะ1 ขวบว้ายไหนที่ไหนลูก
ไม่พี่เอาให้
อ๋อ
เออ
ตกใจ คือเขาอะ1 ขวบ 11 เดือนเราเองเราก็เป็นเพิ่งเป็นแม่1 ขวบ 11 เดือนเหมือนกันคือเราโตไปพร้อมกับเขาตัวเองจุ๋ยก็ต้องเรียนรู้เขาไปเรื่อยๆแล้วก็ลองใช้วิธีการที่ มันดีที่สุดสำหรับเด็กสมัยนี้ในการเลี้ยงดูเขาอะ
ชมและทีมงานพร้อมที่จะ support คนรอบข้างทั้งคุณป้าทั้ง คุณพี่เลี้ยงดูทั้งคุณพ่อเต็มไปหมด
คือทุกคนก็จะต้องเหมือนแบบเหมือนเรียกว่าอะไรอะ
standby หน้าที่ เมา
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 อ๋อมิกกี้เมาส์
เออมีป้าย
คือจะต้องอยู่ในการเลี้ยงดูที่มันเป็นทางเดียวกันอย่าแบบ
ค่ะ อ๋อต้องคุยกันใช่ไหม
ต้องคุยกันว่าแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกเราเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราต้องตามเขาตรงนี้ตรงนี้ให้ทัน
กังวลไหมพอลูกคนที่สองมามันจะแตกต่างกันเลยหรือว่าเตรียมใจ
มันน่าจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะคะคือแบบเหมือนพอเราเป็นแม่แล้วเนี่ยเราออกจากบทบาทอาชีพแม่ไม่ได้แล้วก็ความเหนื่อยเนี่ยมันทวีคูณนะมันไม่ได้แบบว่าพอ2 ขวบแล้วจะไม่เหนื่อยเหนื่อยตอน3 เดือนแรกมันก็ไม่ใช่อ่ะมันก็คือมันจะเป็นเหนื่อยในการที่เราจะต้องรับมือกับวัยต่างๆของเขาไปเรื่อยๆแล้วก็พอลูกอยู่คนละวัยอ่ะก็ต้องแยกกันดูหลายๆเรื่อง
อย่างพีเจมีความเป็นพี่ขนาดไหน
แต่จริงๆเขาเป็นเด็กละมุนนะ เขาเป็นเด็กละมุนเขาชอบ
โอ้ แม่พูดขัดกันลูก
เออ
มาหอมท้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่าจูจูอยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ชื่ออะไรนะ
เขาเรียกน้องเขาเองว่าจูจู
จูจู
มีชื่อจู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 
แต่ว่าชื่อเนี้ยก็กลายเป็นชื่อจีน
อ่า
ก็คือเลยไปบอกอากงก็คือคุณพ่อของคุณพุทธนะคะป๊าว่าแบบว่าเนี่ยพีเจเรียกน้องว่าจูจู
ค่ะ
คุณอากงก็เลยตั้งให้ว่าเป็นแบบว่าไม่จูใช่ไหมพ่อท
ไม่จู
ไม่จู
ี่แปลว่าไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จู
ก็เลยมีชื่อจีนไปเลยในตัว
ฮะ
เป็นชื่อเล่นหรือชื่อจริงคะ
ชื่อจีน
ไม่
ชื่อจีน
เป็นชื่อจีน
ซึ่งสินแส
อ๋อเด็กหญิงไม่จู
เจเจเป็นคนตั้งพีเจเป็นคนตั้ง
เริ่มจากเจ
เขาเรียกของเขาเองตอนเด็กๆซึ่งเราแบบไม่ได้สอนหรืออะไรเลยนะว่าบอกว่าเนี่ย
เริ่มจากพีเจ
น้องชื่ออะไรลูกอะไรเงี้ยเขาคือ
จูจูเออ
ส่วน
โอ้
ส่วนชื่อ
มันทำให้ดู
ชื่อเล่นน้องเราจะเฉลย ส่วนชื่อจริงบอกเดี๋ยวจะบอกตอนคลอด
คือชื่อจริงอะมันต้องมาพร้อมวันว่าแบบ
อ๋อวันเกิดเออ
อ๋อวันคลอดเวลาเกิด
ใช่ว่าแบบโอเควันนั้นไม่มีอักษรที่แบบ เป็นอักรากินีกับลูกอะไรอย่างเงี้ยดูให้ครบวงจร
อีกอย่าง หลายคนถามว่าทำไมถึงไม่ออกงานมาปีละครั้ง
ทั้งบ้านเนี่ย
คือหนูอ่ะถ้าเกิดแบบไปเจอคนเยอะๆค่ะก็จะแบบค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยนิดนึงเพราะว่าเมื่อท้องที่แล้วอ่ะจุ๋ยเป็นโควิดแล้วจุ๋ยลงปอดแล้วคือช่วงที่คลอดเนี่ยคือแบบมันทรมานมากอะไรเงี้ยพอแบบเราไอเราอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะแบบเหมือนมี
เกินเนาะ
contraction อะไรเงี้ยค่ะก็เลยระวังตัวเป็นพิเศษเพราะไม่อยากให้แบบซ้ำรอย
เออ
ทำอะไรลูก
ง่วงเลยเหรอ
พี่เจ
หิวข้าวเหรอลูก
หิวข้าวแล้วเนี่ยเวลาข้าว
หนู ร้องเพลงโชว์เต้นโชว์ทั้งหนึ่งตับเลย
อยากเขาร้องเพลงเขาเอามาจากไหนการร้องเพลงปูเป้เหรอหรือว่า
คือมีปู่เป้คือเพลงโอ้ป๊าป๊าโอ้มาม่าใช่ไหมคะ
โอปามา
เก่า
โอปาปาโอมามาเลยเหรอ
ใช่ คุณเป็นพี่เป้
พีเจเจอ่กี่รอบถึงจะร้องเพลงนี้ได้โอ้ป๊าป๊าโอ้มามา
โอ้ใช
โอ้ป๊าป๊ามาม่าหน่อยลองให้พี่ตีฟังหน่อยลูก
อะไรร้อง เพลงว่าป๊าป๊าหน่อยเร็วหนึ่งสองสาม
โอปาปาโอมามา
ฉัน
เอาเสียงดังๆ
เออ
ให้เรารักกัน
อันใน part ของพ่อ
อ๋อ
อ่ะแล้วเพลงพี่จีซูร้องไงเพลงพี่จีซู
แม่เป็นยังไงบ้าง
พี่จิซู
ร้องไง
ไม่ใช่โรเซ่
ไม่ใช่พี่โรเซ่พี่โรเซ่
อ๋อโรเซ่โรเซ่โรเซ่ขอโทษขอโทษ
อาพัเจอาพัเจ
อาปาเจอปาเจอ
อ่ะปะจื
นี่
อาปาเจอเออ
อ่ะร้องเสียงดังครับร้องเสียงดัง
อ่า
เอาเออ
อาปาจิ
อาปจาปจ
เอ้ยเกิน
อ่ะสุดท้ายแล้ว พุทธเจจุรู้สึกไงบ้างก่อนหน้านี้เราค่อนข้างมีลูกยากแต่นะวันนี้ผลิตผลออกมาจะเป็นคนที่สองแล้วมันดีใจหรือมันแค่ไหนเพราะว่ามันสู้มานานกว่าจะมี
ครับ
ก็จริงๆก็คือเป็นไปตามที่เราหวังนะคะคือเราสองคนอ่ะเหมือนแบบอยากมีลูกอยู่แล้วคือเรารู้สึกว่าการมีลูกมันทำให้ชีวิตเรามีความสุขจริงๆแล้วพอเขาออกมาเนี่ยก็คือมันมีความสุขจริงๆอะค่ะคือมันไอเหนื่อยเวลาเราเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละแต่ว่าความสุขที่มันได้รับอะค่ะมันจะเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่คนเป็นพ่อเป็นแม่จะเข้าใจแล้วพอมีคนที่สองได้เนี่ยก็จะดีใจมากคือจริงๆคนเนี้ยคือจุ๋ยมีแค่นี้จริง
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปครับ
พอแล้วเหรอ
ๆคือไม่จุ๋ยมี อยู่แค่สองอยู่มีแค่สองฟองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่สามารถจะมีมากกว่านี้ได้แล้วไม่ได้เก็บอะไรไว้แล้วแล้วคือเขาก็แบบติดกัน 100% อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเป็นธรรมะจัดสรรแล้วก็แบบจุ๋ยไม่สามารถที่จะเลือกเพศเลือกอะไรได้แล้วมาทั้งหญิงทั้งชายอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบดีม
เลิศ
จริงๆเราคิดไหมว่าย้อนกลับไปเราไปเพราะมูหรือเพราะอะไรทำไมมันถึงมาตรฐานออกมาที่แบบว่า
าก
ดีขนาดนี้
ทั้งเพศหญิงเพศชายแล้ว
ไม่ได้ตอนที่มูหรือไหว้พระขอพรขอให้สุขภาพแข็งแรงเท่านั้นเลยอะค่ะไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นหญิงหรือเป็นชายคือขอแค่ให้มาเราก็แบบว่าสุขภาพแข็งแรงเราดีใจมากๆแค่นั้นเอง
คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ผมมีความสุขมากครับผมมีความสุขมากๆในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วรู้สึกว่าเรา ขอบคุณจุ๋ยที่เขาแบบเขาพยายามที่จะให้เรามีลูกว่าเราอยากมีลูกมากๆแล้ววันที่เรามีปุ๊บเราก็รู้สึกว่า พี่สวยพี่สวยเรา มีความสุขแล้วเราพร้อมที่จะแบบ ที่จะดูแลเขาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป้าหมายในชีวิตของเรามันก็เปลี่ยนไปเราก็พยายามจะแบบทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกทั้งสองคนอะไรเงี้ยครับได้ในสิ่งที่เขา อะไรครับ
พี่แจ็คกะลีนลูก
พี่แจ็คไงครับพี่แจ็คคนสวยไงครับ
ชื่ออะไรนะชื่อพี่แจ็ค
พี่แจ็คกะลีน
พี่อะไรนะ แต่ว่าพูดเป็นพ่อที่น่ารักมากนะคะคือช่วยจุ๋ยได้แบบทุกเรื่องจริงๆแล้วในระหว่างที่เราตั้งครรภ์อย่างเงี้ยอย่างแบบท้องใหญ่แล้วจุ๋ยไม่สามารถเอาลูกนอนได้พุทธจะเป็นคนพาลูกนอนในทุกๆวัน แต่ว่ามันก็จะมีช่วงเช้าที่พุทธต้องไปทำงานจัดรายการเงี้ยเราก็จะเป็นแบบ standby ไปช่วยเขาในช่วงเช้าแล้วพอลูกตื่นมามานั่งคุยกับเราอะไรเงี้ยเราก็จะมีความสุขค่ะก็ช่วยๆกันเลี้ยง
อ่ะนับถอยหลังแล้วเนาะ
นับถอยหลังแล้ว
สุดท้าย
คือ2 อาทิตย์นี้ใช่ไหม
ไม่เกิน4 อาทิตย์หนูว่า
ไม่เกิน
ก็คือเดือนนี้
ไม่เกินในเดือนนี้
คือคุณหมอให้กำหนดคลอดไว้ปลายเดือนนี้จนถึงต้นเดือนหน้า
พีเจเกิดเดือน
เดือนนี้
เดือนนี้ฮะ
เดือนนี้
ถ้าทุกอย่าง
ใช่
ก็น่าจะเดือนเดียวกันหรือเปล่า
ตามเลิกก่อนดูเลิกก่อนดูเลิกก่อน
ก็มีด้วยแล้วก็มีทางการแพทย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือรวมๆกันว่าเอาที่ปลอดภัยที่สุดการที่เราจะให้เขาคลอดมาต้องคุณหมอต้องดูแลว่าปลอดภัยที่สุด
สรุป คนเดียวกับพีเจ
ขอบคุณนะ
อ่ะ ฝากผลิตภัณฑ์ถือผลิตภัณฑ์เข้ามาค่ะ insert อ่ะถือฝากผลิตภัณฑ์
ไหนมองบนนี่มองบน
อ่ะยิ้ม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 
เนี่ยพีเจฝากผลิตภัณฑ์ลูก ฝากผลิตภัณฑ์
ทำไมน่ารักอย่างนี้
อ่ะพีเจฝากผลิตภัณฑ์ลูก
พี่เจ
อ่ะพีเจอันนี้เรียกว่าอะไรครับเนี่ย ครี
ครีม
มชื่ออะไรครับ
วีอะไร
ครีมชื่ออะไรครับลูก ครีมสกินเอ็ก
เออวีเอ็ก
Skin X ของมาม
โอเคี เอาแบบนี้ฝาก
ค่ะ
ฝากมาวันนี้ฝาก
นิดนึง
ติดตาม
อีกทีติดตาม
สนใจซื้อได้ที่ไหน
ค่ะก็คือจริงๆทุกความตั้งใจในการทำผลิตภัณฑ์เพื่อคนไทยด้วยกันเนี่ยค่ะแล้วก็เราใส่ใจแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษที่มีความร่วมมือจากแอปพลิเคชัน Skin X นะคะแล้วก็ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่เราแบบเหมือนทำ ครีมออกมาหรือสกินแคร์ออกมาเพื่อมาตอบโจทย์แล้วยังเหมือนได้มีความร่วมมือจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังด้วยนะคะ
สาธิตวิธีการใช้อยู่นะคะ insert
ก็จะน่าจะเป็นประโยชน์ น่า
ปีกราคาแล้วอ่ะ
ผัวหับเมียคอนแล้วก็ลูกช่วยคอนด้วย
ตาด้วย
ทาครีมด้วย
อ๋อ
น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่อยากดูแลเรื่องผิวพรรณนะคะจุ๋ยก็ขอฝาก
ค่ะ
เก่งมากใช้เห็นผลเห็นผลแล้วเห็นผล
จุ๋ยก็ขอฝากวิป Skin X ไว้ด้วย
เห็นผล ภายในเอื้อมมือจับน่ะ
โอเค
ได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเลอะเสื้อแล้ว
ค่ะ ต้องขอโทษคุณผู้ชมและก็นักข่าวด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
น่ารัก
คะ
ครับทาครีม
น่ารัก
อ่ะพี่เจขอบคุณพี่ๆด้วยครับขอบคุณพี่ๆด้วยครับ
ได้รีวิวเลยเก่งมาก
ขอบคุณด้วยครับ
เออเธอทาทาทาเออ
กล้องกลางกล้องกลางกล้องแดงกล้องเหลืองจ้า
ใช่ใช่ใช่
ทาครีมยังไงทาครีม
กล้องแดงกล้องแดงลูกกล้องสีแดงกล้องสีแดง
เออทาทา เออ
สองมือสองมืออ่ะ
ยิ้มลูกยิ้มยิ้มไม่ทำด้วยนะคะ
อ่ะยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานเออ
อ่า